แจกพอร์ตหมื่นเหรียญฟรีสำหรับใครที่กำลังมองหาโอกาสในการเริ่มต้นเทรดโดยที่ไม่ต้องผ่านการสอบที่วุ่นวายซับซ้อน เทรดได้ถึงเป้า เอากำไรไปเลยในทันที ใครอยากได้ทุนในการเทรดฟรี คลิปนี้คุณห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยนะครับ ดูให้จบแล้วคุณอาจจะพบโอกาสที่มากกว่าคนอื่น หลังจากที่ผมได้มีโอกาสศึกษากองทุนแห่งหนึ่งนะครับ จากประเทศแคนาดา ที่มีชื่อว่า wemastertrade สิ่งที่ทำให้ผมหยุดมองไม่ได้เลยก็คือความแตกต่างจาก prop firm แบบดั้งเดิมนะครับ ที่นี่เขามีพอร์ตในรูปแบบที่ไม่จำเป็นต้องสอบใดๆทั้งสิ้นเลย ไม่มีchallenge แบบยุ่งยากซับซ้อน แต่ใช้ทีมบริหารความเสี่ยงระดับโลก คู่กับ AI อัจฉริยะที่คอยวิเคราะห์พฤติกรรมของการเทรดของคุณแบบเรียลไทม์ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีระบบมีแนวทางการเทรดที่ชัดเจน AI ของ wemastertrade เนี่ยจะมองเห็นศักยภาพในตัวคุณ และถ้าเขาเชื่อมั่นในตัวคุณจริงๆ ไม่เพียงแค่เงินทุนในการเทรด แต่เขาจะเพิ่มพอร์ตให้คุณแบบต่อเนื่องอีกด้วย นั่นก็คือการ scale up พอร์ตนั่นเองนะครับ และสำหรับ wemastertrade นะครับเขามีกองทุนหลักๆ อยู่ 2 ประเภทใหญ่ๆ แบบแรกก็คือบัญชีแบบดั้งเดิมที่ยังมีchallenge อยู่ แล้วก็รูปแบบที่ 2 ก็คือบัญชีได้ทันที ไม่ต้องสอบนั่นเอง และในวันนี้ wemastertrade ใจดีแจกพอร์ต 10,000 เหรียญฟรี ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ ชาว 2K TRADING สำหรับใครที่มีระบบที่ชัดเจน มีฝีมือ และยังขาดทุนทรัพย์ โอกาสนี้เป็นของคุณ ส่วนวิธีการรับพอร์ตไม่ยากครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง แต่ก่อนอื่นเนี่ย เรามาทำความรู้จัก wemastertrade ในมุมมองของความปลอดภัยและก็ความน่าเชื่อถือกันก่อน จากข้อมูลเว็บไซต์นะครับ wemastertrade เนี่ยเป็นบริษัทจดทะเบียนถูกต้องในประเทศแคนาดา ก่อตั้งตั้งแต่ปี 2021 นะครับ แล้วก็ได้รับใบอนุญาต MSB ในสหรัฐอเมริกา ที่สำคัญเนี่ยมีใบรับรองระดับสากลอย่าง ISO ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกองทุนที่มีความน่าเชื่อถือสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูรายละเอียดของพอร์ตในแต่ละรูปแบบกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากพอร์ต Challenge กันก่อนนะครับ ผมจะยกตัวอย่างจากพอร์ตขนาด 10,000 เหรียญเพื่อที่จะให้เพื่อนๆ พี่ๆ เข้าใจได้ง่ายขึ้น ผมก็สรุปมาให้ฟังง่ายๆ สิ่งที่ทั้ง 3 เฟสเนี่ยมีเหมือนกันก็คือ Time Limit เป็นแบบ Unlimited นะครับ ไม่มีจำกัดเวลาในการผ่านแต่ละเฟส ต่อมาก็คือ Maximum Daily Loss การขาดทุนรายวันสูงสุดเนี่ย 5%นะครับ ก็คือ 500 เหรียญนั่นเองในพอร์ต 10,000 เหรียญ แล้วก็ maximum overall loss คือการขาดทุนรวมสูงสุด 10%หรือก็คือ 1,000 เหรียญนั่นเองนะครับ ความแตกต่างของแต่ละเฟสอยู่ที่เป้ากำไร หรือก็คือ profit target นะครับ เฟสแรกต้องทำกำไรให้ได้ 8%หรือก็คือ 800 เหรียญ เฟสที่ 2 เป้ากำไรเหลือแค่ 6%เท่านั้น ถ้าเราทำได้ 600 เหรียญเขาก็จะมี profit sharing ให้ 30%นะครับ มาถึงเฟสที่ 3 ก็คือ Funded ไม่มีเป้ากำไรแล้ว แต่มี profit sharing เพิ่มมากขึ้น จากเฟส 2 30%จะกลายเป็น 90% ใน Funded นั่นหมายความว่าเขาแชร์กำไรให้กับเทรดเดอร์ถึง 90%เลยทีเดียว จากกำไรที่เทรดเดอร์เทรดได้มา จุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากครับ เป็นการซื้อใจเทรดเดอร์ให้เทรดกับเขา แล้วก็แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้ได้กำไรจากการค้าพอร์ต นอกจากนี้หากตกเฟสแรก เขาก็จะมี Reset Discount ให้นะครับ นั่นก็คือส่วนลดสำหรับซื้อแพ็กเกจใหม่ 30%เลยทีเดียว และถ้าคุณไปถึงรอบ Funded ได้ทำ Profit Target ได้ 6%แต่เกิด Accident ทำให้เสียพอร์ตไป เขาก็จะมี One Time Free ก็คือการคืนค่าแพ็กเกจให้นั่นเองนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเขาเป็นกองทุนที่ให้โอกาสนักเทรดมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูบัญชีต่อไปกันเลยนะครับ ในบัญชีรูปแบบที่ 2 นั่นก็คือบัญชีที่ผมจะนำมาแจกในวันนี้ด้วยนะครับ จุดเด่นก็คือไม่ต้องสอบและราคาถูกมากๆ ราคาเพียงแค่ 70 ดอลลาร์เท่านั้น แต่ก็จะมีเงื่อนไขข้อกำหนดนะครับ เพื่อให้เทรดเดอร์อยู่ในกรอบที่เหมาะสม อย่างเช่น Daily Loss อยู่ที่ 500 เหรียญก็คือ 5%และในความหมายที่ผมว่าถูกเนี่ย มันไม่ใช่แค่ตัวเลขนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าคุณเติมเงินเอง 70 เหรียญแล้วเทรดพอร์ตแตกเท่ากับจบ แต่ถ้าคุณซื้อพอร์ตนี้คุณจะยังไม่จบนะครับ คุณยังเหลือโอกาสอีก เพราะว่า Daily Loss จริงๆ แล้วอยู่ที่ 500 เหรียญไม่ใช่ 70 เหรียญ นั่นหมายความว่าคุณยังเหลืออีก 430 เหรียญให้ลุกมาสู้ได้อีกครั้ง มันคือการที่คุณนำเงิน 70 เหรียญของคุณ มาเพิ่มมูลค่าเป็น 7 เท่า คุณเห็นความต่างไหมครับ ใช่ครับ ผมเห็นในจุดนี้ มันคุ้มมากๆ นี่เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ทำให้คุณเพิ่มมูลค่าในพอร์ตของตัวเองให้มากยิ่งขึ้น และทุกอย่างอยู่ที่คุณเลือก และที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือสำหรับใครที่ไม่อยากลุ้นว่าแจกแล้วจะได้หรือเปล่า ผมมีโค้ดส่วนลดพิเศษให้สูงสุดถึง 20%เลยนะครับ 70 เหรียญว่าคุ้มแล้ว แต่คุณได้โอกาสในการเพิ่มมูลค่าของพอร์ตของคุณให้มากยิ่งกว่าเดิม โดยการจ่ายต้นทุนที่ถูกลง วิธีการรับส่วนลดก็ง่ายมากครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ที่ผมปักหมุดไว้ หลังจากนั้นก็สมัครเปิดบัญชี และล็อกอินเข้าใช้งานกรอกโค้ดส่วนลด 2K Trade 20 แล้วคุณจะได้ส่วนลด 20% ในทันที นั่นหมายความว่าคุณจะลดต้นทุนของคุณได้มากขึ้น และประหยัดลงไปอีกเยอะเลย เรียกได้ว่าถูกแล้วก็ถูกอีกนะครับ แต่ความเป็นจริงคุ้มมากกว่านั้นครับ นอกจาก Daily Loss แล้วยังมี Maximum Loss นะครับ Maximum Loss เขาจะอยู่ที่ 10%นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณผิดพลาดในวันนี้ วันถัดไปคุณยังมีโอกาสให้เดินต่อได้นะครับ ถ้าวันนี้คุณยังเติมเงินเข้าไปอยู่ อย่างเช่น 70 เหรียญเนี่ย ผมก็ยังว่ามันน้อยไปสำหรับตลาดนี้เลย เพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าใครก็อยากได้กำไรเร็วๆ คุณก็จะกลายเป็นคนที่ไป overtrade ถ้าคุณใช้พอร์ต 70 เหรียญ คุณก็จะเสี่ยงมากกว่าเดิม เช่นถ้าคุณเปิดหลอต 0.1 พอร์ตของคุณจะทนได้แค่ 700 จุดเท่านั้น ถ้าคุณไม่ตั้ง SL แต่ถ้าคุณเปลี่ยนพอร์ต 70 เหรียญเป็นพอร์ตกองทุน 10,000 เหรียญที่มี Daily Loss อยู่ที่ 500 เหรียญ แล้วถ้าคุณออกหลอต 0.1 เท่าเดิม พอร์ตของคุณจะทนได้ถึง 5,000 จุด คุณเห็นความต่างไหมครับ เงินที่ลงทุนไปเท่ากันแต่โอกาสมากกว่า อย่ารอช้าครับ เพราะว่าโค้ดส่วนลดอาจจะหมดก่อนที่คุณจะตัดสินใจได้ หลายคนบอกว่าผมยังไม่มีระบบเทรดเลย ระบบผมได้แชร์ไว้แล้วในช่องนะครับ ก็สามารถไปเลือกดูได้ แล้วก็หยิบมาฝึกสักระบบหนึ่ง โดยที่ไม่เอาระบบอื่นเข้ามาปะปน ทีนี้กลับมาที่กิจกรรมแจกพอร์ตนะครับ พอร์ตที่แจกในวันนี้เป็นพอร์ต 51010 ก็คือพอร์ตที่ได้ทันทีไม่ต้องสอบ ขนาดพอร์ตที่จะแจกให้ในวันนี้ก็คือไซส์พอร์ต 10,000 เหรียญทั้งหมด 5 รางวัล รวมมูลค่าแล้วก็ 350 เหรียญนั่นเองนะครับสำหรับคนที่พร้อมเทรดและก้าวสู่เส้นทางเทรดเดอร์ที่แท้จริง ก็สามารถเข้ามารับพอร์ตได้ตามเงื่อนไขขั้นตอนต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกก็คือกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง 2K TRADING ต่อมาก็กดติดตามเพจนะครับ แคปภาพบันทึกไว้แล้วส่งไปที่เพจนะครับ แต่ยังไม่จบแค่นั้นยังมีข้อที่ 3 คุณต้องส่งแผนการเทรดของคุณที่มี TP SL ชัดเจน ถ้าใครใส่ภาพประกอบมาด้วยก็จะยิ่งดีมากๆ ใช้เงื่อนไขเทรดในรูปแบบไหน ทฤษฎีอะไร บอกมาให้ชัดเจน อาจจะทำใน Canva ก็ได้นะครับ และสิ่งสำคัญผมอยากให้คุณเลือก Time Frame สัก1 Time Frame คู่ที่จะใช้เทรดคือคู่อะไร ให้เลือกแค่คู่เดียวเท่านั้น เพื่อที่เราจะได้ทุ่มกำลังโฟกัสไปที่คู่เดียว และที่สำคัญคือ คุณวางแผนบริหารจัดการเงินทุนของคุณอย่างไร รับความเสี่ยงได้เท่าไหร่ ต่อหนึ่งครั้งในการเทรด วางแผนออก lot size ยังไง แจ้งไว้ให้ละเอียด นั่นก็เพื่อตัวคุณเอง ใครมีความชัดเจนและเรียบง่ายมากที่สุด ผมจะเป็นคนคัดเลือกเอง ทำครบข้อ 1 2 3 แล้วส่งมาที่เพจเพื่อรับพอร์ตได้เลย ผมจะไม่ให้พอร์ตกับคนที่ไม่มีแผนชัดเจน เพราะผมเชื่อว่าโอกาสควรอยู่ในมือของคนที่ใช่ และพยายามอย่างแท้จริง ตลาดนี้ไม่ใช่เรื่องของโชค แต่มันคือเรื่องของความเข้าใจ วินัย และก็การวางแผนอย่างมืออาชีพ สุดท้ายนี้ขอให้คุณได้พอร์ตไป และจงรีบในสิ่งที่ควรรีบ และช้าในสิ่งที่ควรช้า อย่าไล่ล่าในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ จงยอมรับในธรรมชาติของมัน และเดินไปกับธรรมชาตินั้นอย่างเข้าใจและไม่ฝืนความเป็นจริง